ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาดูเครื่องเรือนะครับ จะเป็นยังไงครับ ไปชมกันเลยครับ นี่ครับก็จะเป็นบันไดทางลงนะครับ นี่ครับเครื่อง จะมีหนึ่งสูบสองสูบสามสูบสี่สูบห้าสูบหกสูบนี่ก็จะเป็น เทอร์โบนะครับ เครื่อง นี่ก็จะเป็นเครื่องสองนะครับ มีสองเครื่องนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น พวกชุด control ไฟต่างๆนะครับ ควบคุมไฟในเรือต่างๆนะครับนู่นก็จะเป็นของเครื่องไฟนะครับ ก็จะมีพวกปั๊มพวกอะไรต่างๆนี่ครับก็จะเป็นเครื่องจักรใหญ่นะครับ นี่ครับ จะเป็นเกจความดันนี่ก็รอบเครื่องต่างๆนะครับนี่ครับเครื่อง อันนี้ก็จะเป็นพวกอ่า อุปกรณ์เครื่องมือไว้ซ่อมนะครับ นี่ครับเครื่อง ซ้ายขวานะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นถังลมนะครับ นี่ก็คือถังลมสตาร์ทนะครับ นี่ครับถังลมสตาร์ท ต่อมานะครับก็จะเป็น cooler นะครับ ก็จะมีสองตัวนะครับ cooler น้ำมันหล่อกับ น้ำหล่อเครื่องนะครับ ก็จะมีสองอันครับ โดยมันจะเอาน้ำทะเลมาผ่านนะครับ แลกเปลี่ยนความร้อนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ cooler น้ำจืดหล่อเครื่องจักรใหญ่นะครับ ก็จะเอาน้ำทะเลมาผ่านนะครับเอาความร้อนออกไปนะครับ ข้างในก็จะเป็นไส้อ่ะเหมือนรังผึ้งนะครับ จะเป็น ทองแดงนะครับ จะมีอันนี้เป็นน้ำมันหล่อนะครับ ก็จะมี อยู่สี่ตัวนะครับ ก็จะเป็นซ้ายขวานะครับ เครื่องละสองตัวนะครับ ต่อมานะครับ นี่ก็จะเป็นชุดคาร์ดนะครับ ชุดคาร์ด ก็จะเผาใบจักรออกไปห้อง ซุ้มใบจักรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องปั่นไฟนะครับ ก็จะมีสองเครื่องนะครับ ก็จะมีสองเครื่องซ้ายขวานะครับ นี่ครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ นี่ครับ นี่ก็คือ ตัวผลิตกระแสไฟฟ้านะครับ เครื่องไฟฟ้าก็จะมีสามเครื่องนะครับ ก็จะมีเครื่องสำรองหนึ่งเครื่องนะครับ ต่อมานะครับ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องฟินะครับอ่ะเครื่อง ดับเพลิงนะครับ นี่ครับก็จะเป็นเครื่องครับ ก็จะอยู่ มุมหน่อยนะครับ นะครับเครื่อง นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม อันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำจืด อันนี้ก็จะเป็นปั๊มกว้านนะครับ กว้านของเรือนะครับ นี่ครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ